พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ปราโมทย์ ภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตระหนักถึงความสำคัญของนโยบายการจัดการศึกษา และจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ด้าน เก้า จุดเน้น และได้นำนโยบายเร่งด่วนที่เกี่ยวข้องสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร เป็นองค์กรหลัก ขับเคลื่อนคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา และน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้ดำเนินงานภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามแนวทางสบทวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สี่ ด้าน ด้านความปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการศึกษา เนื่องจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ทำให้ครูผู้สอนและผู้เรียนต้องเรียนรู้ในรูปแบบที่ต่างจากเดิม ทำให้เกิดความวิตกกังวล เกิดภาวะตรึงเครียด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร จึงได้ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา ดำเนินการสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และสุขภาวะที่ดีของผู้เรียน ทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพจิต เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งมีการใช้งานระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ในการแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุครบทุกโรงเรียน ตามหลักมาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม นอกจากนี้ยังมีกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ด้านโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้ดำเนินการสนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัด มีการจัดการเรียนการสอนในหลายรูปแบบ ทั้งรูปแบบ onsite ออนไลน์ on hand และ on demand ผ่านระบบรับสัญญาณทางโทรทัศน์ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที Zoom Meeting Google Classroom ไลน์ Facebook Google Meet เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษา รวมถึงมีการวางแผนแนวทางบริหารจัดการ การกำกับ ติดตาม และช่วยเหลือผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบ เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยร่วมกับสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ผ่านโครงการ พาน้องกลับมาเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบ เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ด้านคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร มีการส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยเน้นผู้เรียนตามความเหมาะสมเป็นรายบุคคล สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมเว็บบินาร์ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ปลูกฝังการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย เด็กรุ่นใหม่ ผ่านกิจกรรมดีๆในห้องเรียน โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ เฟส โดยการสร้างครูแกนนำทั้ง เจ็ด กลุ่มสาระ และการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ฝึกหัดให้นักเรียนคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ส่งเสริม สนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสมรรถนะทางภาษาและดิจิทัล เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล รวมถึงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ทางด้านการวางแผน และการสร้างวินัยทางการเงินและการออม ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบคุรุออนไลน์ ศูนย์ดีฟ ซึ่งมีหลักสูตร Happy Money หลักสูตรคัมภีร์พี่เลี้ยงการเงิน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยมีการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับ โดยเน้นให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning ในบางหน่วยการเรียนรู้หรือเฉพาะบท และจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning ทั้งรายวิชา ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จะนำเอาวิธีการสอนที่หลากหลายวิธีมาผสมผสาน โดยครูผู้สอนจะวางแผน คัดเลือก เทคนิคการสอนที่เหมาะสมกับธรรมชาติรายวิชา วัตถุประสงค์การเรียนรู้ ลักษณะผู้เรียน รวมไปถึงออกแบบสัดส่วนของเทคนิคหลัก เทคนิครองในการสอนแต่ละครั้ง ทั้งนี้ได้จัดเป็นกลุ่มวิธีการสอน ออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบเน้นประสบการณ์ สอง การสอนแบบโครงงาน สาม การสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน สี่ การสอนที่เน้นทักษะกระบวนการคิด ด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร มีโรงเรียนที่มีนักเรียนประจำพักนอนจำนวนหนึ่งโรงเรียนคือ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีจังหวัดสกลนคร โดยได้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีเจตคติที่ดีต่อทั้งตนเองและผู้อื่น มุ่งเน้นกิจกรรมที่สามารถต่อยอดที่มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาใช้เทคโนโลยี เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ผ่านโปรแกรม แอปพลิเคชัน โซเชียลมีเดีย มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ และต่อยอดในการสร้างอาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ใช้แนวทางการบริหารงบประมาณ ตามหลักธรรมาภิบาล สำหรับบริหารโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา โดยได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ เป้าประสงค์ และตามกรอบงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด มีการออกแบบกระบวนการปฏิบัติงาน ใช้เทคนิค และเครื่องมือบริหารจัดการที่เหมาะสม สามารถใช้ทรัพยากรทั้งด้านต้นทุน แรงงาน และระยะเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามภารกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ปราโมทย์ ภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร มุ่งมั่น ตั้งใจ ขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาการศึกษา ให้สอดรับกับนโยบายการจัดการศึกษา และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ด้าน เก้า จุดเน้น อย่างเต็มกำลัง